แม่เนี่ยตอนเนี้ยกระสืออ่ะมันจะกินไก่เราจนหมดเล้าแล้วนะแม่
กระสือเหรอลูก
ใช่เนี่ยชาวบ้านเขาลือกัน ข่าวไปทั่วหมู่บ้านเลยนะ
กระสือเขาก็คงมีเวรมีกรรมมาลูกปล่อยปล่อยเขาไปเถอะ
ปล่อยได้ยังไงเนี่ยไก่เราใกล้จะหมดเล้าอยู่แล้วนะแม่จะไม่มีไก่เหลืออยู่ในบ้านเราแล้วนะ
เอ้ยมีเดี๋ยวแม่ซื้อมาให้ใหม่
ไม่อ่ะหนูว่าเราต้องจัดการมันให้เด็ดขาด
ลูกปล่อยเขาไปเถอะเขาก็อยู่ส่วนเขาเราก็อยู่ส่วนเราอยู่คนละส่วนกันเขาไม่มาทำอะไรเราซะหน่อยใช่ไหมล่ะ นะ
ก็ได้ก็ได้คืนนี้จะปล่อยไปก่อนแล้วกัน
ดีมากไปไปทำการบ้านหรือยังเนี่ยเรา
โหยแม่ทำเสร็จตั้งนานแล้ว
งั้นก็ไปนอนไปไป สามทุ่มกว่าแล้วไป
แม่
เอ้า
หนูว่าเนี่ยเราอะปล่อยกระสือตัวนั้นไปไม่ได้แล้วตอนเนี้ยไก่เราอะหมดแล้วจริงๆแล้วนะแม่ไม่เหลือสักตัวเลยอะ
ไม่เป็นไรลูกไก่มันก็ไปดีแล้วลูกนะลูกไม่ต้องแค้นอะไรหรอก
โหยไม่เป็นไรได้ไงแม่นั่นน่ะเราลงทุนไปตั้งกี่บาท ดูว่ามันไม่ได้หนูจะต้องไปจัดการมัน
เดี๋ยวลูก
อะไรแสงอะไรแยงตาเนี่ย เฮ้ย มันมาแล้ว หืมมันต้องแอบมาขโมยกินไก่ที่เราซื้อมาอีกแน่เลย แก เสร็จฉันแน่กระสือตัวร้าย <laughs> เราเจอกัน แม่แม่ แม่แม่ โอ้ยล็อกประตูด้วยเนี่ยแม่กระสือมันมาแล้วแม่ แม่ ทำไมหลับลึกขนาดนี้เนี่ยจะจัดการเองก็ได้ นั่นมันอยู่ตรงนั้นนี่นะ หืม แบบเนี้ยปล่อยไว้ไม่ได้แล้วเราต้องจัดการมันให้เด็ดขาดมังอาจมากินไก่เราจนหมดแล้วดีนะ แกไอ้ผีร้ายแกแกต้องโดนฉันจัดการวันนี้ แกตาย เออ ทำไมทำไมแม่ถึงกลายเป็น กระสือล่ะ
ลูก นี่แม่เอง มันเป็นกรรมของแม่ ชาติที่แล้วแม่ทำกรรมไว้เยอะลูก ลูกต้องเป็นเด็กดีนะลูก ถ้าลูกไม่เป็นเด็กดี ลูกจะกลายเป็นกระสือเหมือนแม่นะลูก
ไม่จริงหรอก มันเป็นเป็นเรื่องจริงเหรอแม่ ทำไมต้องกลายเป็นแม่ด้วยล่ะ ทำไมแม่ต้องกลายเป็นกระสือ แม่เป็นยังไงบ้างจ๊ะไม่ดีขึ้นเลยเหรอ
จ้าลูกแม่ปวดเนื้อปวดตัวปวดหัวไปหมดเลยลูก
แต่แม่เป็นแบบนี้มาหลายเดือนแล้วนะแล้วหนูจะช่วยยังไงล่ะเนี่ย
เดี๋ยวแม่ขอนอนพักผ่อนก่อนนะลูกนะ
จ้าแต่ว่าช่วงนี้ชาวบ้านเริ่มสงสัยแล้วอ่ะแม่อย่าเพิ่งออกไปไหนนะเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านก่อน
<coughs> ลูก แม่แม่หิวอะลูกหาอะไรให้แม่กินหน่อยได้ไหม
จ้า อ๋อได้จ้ะแม่รอฉันแป๊บนึงนะ
โอ๊ย
เราจะเอาอะไรให้กินนะ
ปวดไปหมดเลย
แม่ฉันมาแล้วจ้า ตอนนี้ที่บ้านมีแต่ยาสมุนไพรอ่ะเดี๋ยวให้แม่กินอันนี้ไปก่อนนะ
ขอบคุณมากจ้ะลูก
จ้า
เออลูก
จ้า
ลูกเหนื่อยไหมลูกวันนี้อากาศร้อนนะกินน้ำเย็นๆหน่อยไหมจ๊ะลูก
อ๋อขอบคุณจ้ะแม่ แม่ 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 แม่เป็นไรจ๊ะ แม่ฟื้นสิ แม่ แม่ แม่ไม่หายใจแล้วแสดงว่า โถแม่ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย แม่จ๋า โอ๊ยเป็นกระสือทรมานเหลือเกิน ฉันหิว อุ้ยเข้าไปกินนั้นดีกว่า
หยุดนะนางกระสือร้าย หยุดทำบาปทำกรรมได้แล้ว
โหยหน้าอย่างแกเหรอจะมาขับไล่เราไม่มีทางหรอก
นางกระสือ ก็ชาวบ้านอ่ะเขาจ้างฉันมาเขาขับไล่แกแก จะกินไก่กินหมูเขาหมดแล้ว ชาวบ้านอ่ะเขาให้ฉันมาจัดการ ต้องเจอเรื่องนี้
ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพธนัง อัตถิกายเยกาย
อ้อ อ้ออ้อ
ยายะ เทวานังปิยตังสุตวา
อ้ ย
เป็นไงล่ะปวดแสบปวดร้อนแล้วสิ
แกมังอาจมาทำร้ายฉันเหรอ
ฮะ อืมฤทธิ์ของแกมันเยอะนะ อย่างนี้ ต้องเจอข้าวสารเสก ข้าวสารเสกจากวัดดัง นี่แหละที่จะจัดการแก
อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เป็นไงล่ะนางกระสือ อืมคราวนี้แหละ ทีเด็ดของฉัน
มรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ
โอ๊ยแม่จ๋าหนูจะไปหาแม่แล้ว
ในที่สุดฉันก็จัดการของมันได้แล้ว คาถาเราอะเจ๋งจริง